สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเล่นทุ่งนา ลงท่งลงท่ากับญาติพี่น้อง เฮ็ดกิจกรรมเวลาว่างกันเนาะครับ ลมก็สีวอยวอยหนาวหนาวนะครับ มาดักกุ้งมาหาปลาในสระนะครับ โอ้ยหลายครับกุ้งกับปลาในสระ มาเฮ็ดกุ้งฝอยเผาปลากินนำกันเนาะครับพี่น้องนะครับ หมู่ฮู้ก็มาหาหลายคนครับผมมานั่งอยู่ทุ่งอยู่ท่าเถียงนาเว้ากันนะครับ สัพเพเหระกินข้าวป่านำกันเด้อครับพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากก้อยกุ้งใส่บักกอกป่าก็มาครับพี่น้องตำบักหุ่งก็หลายปลาเผาก็หลายเด้อมาเฮ็ดกิจกรรมกับพี่น้องกันพี่น้องหลายโพด ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องเอ๋ย ได้กุ้งพอสมควรแล้วครับพี่น้องก็พอแล้วพอกินกันแล้วก็ขึ้นมาล้างมาคั่วนะครับพี่น้อง มาคั่วเอาดินเอาหยังออกนะครับ นี่ก็หนุ่มหล่อนะครับ ผู้เพิ่นไปดักมานะครับ พี่น้องเอ๋ยนะครับ ดักมาแล้วก็มาล้างดีๆนะครับ หมู่ก็หลายญาติก็หลายมื้อนี้มาตำบักหุ่งมาเล่นทุ่งนานำกันนะครับ พี่น้องนะครับ นี่เพิ่นก็คั่วนะครับแผนกก่อไฟก็มีย่างปลาก็มีมื้อนี้ก้อยกุ้งก็มีหมู่ก็มาหลายมานั่งฝอยครับผม หมู่ก็มานั่งฝอยให้กันฟังครับโดนๆเที่ยมาเจอกันนะครับ พี่น้องโดนๆเที่ยก็มาเจอกัน ก็ลงมาเล่นทุ่งนานำกันครับ มานั่งฟังเพิ่นฝอยความเก่าความแก่ที่เราเป็นหมู่เป็นพวกกันนะครับนะครับ มาเบิ่งหน้าหมู่ผมครับ ว่าเป็นจั่งใดครับหน้าหมู่กับหน้าผมนี่สิแตกต่างกันเดะนะครับ เพิ่นเฮ็ดงานหนักเพิ่นก็สิหน้าเพิ่นก็สิไปเร็วแหน่นะครับ ผมเฮ็ดงานบ่หนักหน้าผมก็สิละอ่อนแหน่ว่าซั้นดอกหวาก็ญ้องเจ้าของไปนำนี่ครับผมได้กุ้งมาแล้วได้พอสมควรเราก็สินำไปก้อยเนาะนะครับนำไปก้อยแผนกก่อไฟนะครับ ผู้ดังไฟสิเผาปลาก็มีนี่ครับหมู่ผมเสื้อส้มๆนี่ครับนั่งฝอยออยอยออยู่ครับผมนะครับ หมู่ฮักหมู่แพงนำกันนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับตั้งแต่เด็กน้อยพู้นแหล้วพู้นแหล้วเพิ่นนะครับเว้านำกันนะครับแผนกผู้หญิงก็เตรียมเฮ็ดตำบักหุ่งตำบักแตงกินนะครับ โอ้ยลมสีวอยๆนะครับ ลมสีวอยๆเบิ่งแหน่ก่อไฟลมฮ้วยๆนะครับก็สิย่างปลากินกับตำบักหุ่งนี่มาเบิ่งก้อยก่อน